ค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน Magic Ring ค่ะ แบบนี้นะคะ ล็อก1ครั้ง แบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เราถัก x นะคะลงไป 6x แล้วก็ mark x แรกไว้นะคะ ต่อไปก็ถัก ลงไปให้ครบ 6x นะคะ 3 แบบนี้ เราก็ลูด เข้ามาแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะหลังจากที่เราได้ครบ 6x แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะให้เรา ดึงไหมนะคะ จนสุดแบบนี้เลย นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ ค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราจะถักเป็นแบบก้นหอยนะคะ เริ่มต้นก็ให้เราถัก x นะคะ ลงไปในหลักแรกที่เรามาร์กไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาร์ก ตัวนี้จะเป็น หลักแรกนะคะ แบบนี้หลังจากนั้นก็จะถัก x ลงไปในหลักเดิมอีก 1x ค่ะ ก็จะได้ 2x นะคะในหลักแรกหรือว่าเราจะเรียกว่า v ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราจะถัก v นะคะก็คือ 2x ในหลักเดียวกันนะคะอีก5ครั้งแบบนี้ นี่นะคะ 1x 2x นะคะนี่ ลงในหลักเดียวกันแบบนี้นะคะนี่ อันนี้เราก็จะได้1 2 3ชุดแล้วนะคะ เราจะถักเพิ่มอีก3ชุดนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด 12x นะคะ หรือว่าถ้าจะเรียกเป็นชุดก็ 6v นะคะ นี่แถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ ค่ะ ต่อไปแถวที่3นะคะ เราก็จะถัก 1x นะคะ ลงไปในหลักแรก แล้วเราก็มาร์กไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปหลักถัดไปเราจะถัก V นะคะ หรือว่า 2x ลงในหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถัก 1x ลงในหลักถัดไป หลังจากนั้นถัก V ลงในหลักถัดไป นี่นะคะ เราจะถัก x แล้วก็ v นะคะ ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ วนรอบแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้แถวที่3เสร็จแล้วก็จะมาออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปแถวที่4นะคะ เราจะถัก 2x แล้วก็ v นะคะ ถักไปเลยค่ะ 1x หลังจากนั้นก็มาร์กหลักแรกไว้เหมือนเดิมเลย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถักอีก 1x ค่ะ ลงในหลักถัดไป หลังจากนั้นถัก v ค่ะ 2x ลงในหลักเดียวกันแบบนี้ นี่นะคะ หลังจากนั้นถัก 2x ค่ะ x ที่1 x ที่2 หลังจากนั้นถัก v นี่นะคะ เราจะถัก 2x แล้วก็ v นะคะ วนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ต่อไปแถวที่5นะคะ เราจะถัก 3x แล้วก็ v นะคะ ถัก 1x ลงไปค่ะ แล้วก็มาร์กหลักไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นถักอีก 2x ค่ะ ลงใน2หลักถัดไป นี่นะคะ หลังจากที่ได้ 3x แล้วนะคะ เราก็จะถัก v ค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก 3x V ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ V เราจะถักแบบนี้วนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะนี้แถวที่ 5 เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปแถวที่ 6 นะคะ เราจะถัก 2x 1x แล้วก็มาร์กไว้นะคะ หลังจากนั้นถักอีก 1x หลังจากนั้นถัก V ค่ะ นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้ก่อน เพราะว่าปกติเราจะต้องถัก 4x แล้วก็ V ใช่ไหมคะ แต่เพื่อให้วงกลมมันดูเป็นวงกลมไม่ได้เป็นเหลี่ยม เราก็จะถักแบบนี้นะคะ เราถัก 2x แล้วก็ V ไปแล้ว หลังจากนั้นเราจะถัก 4xV นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ V แบบนี้นะคะ เราจะถัก 4x แล้วก็ V นะคะ ทั้งหมด 5 ชุด แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงใน 2 หลักสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราถัก 4x แล้วก็ V 5 ชุดนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เราจะเหลือ 2 หลักสุดท้ายนะคะ ให้เราถัก x ลงไปค่ะ เพราะว่า 2x ตรงนี้ใช่ไหมคะ รวมกับ 2x ตรงตอนแรกที่เราได้เริ่มต้นไว้ มันก็จะเป็น 4x แล้วก็ v นะคะ แล้วก็ชิ้นงานมันก็จะดูเป็นวงกลมมากขึ้นนะคะ ไม่เป็นเหลี่ยมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่ 7 นะคะ เราจะถัก 5xv นะคะ x ที่ 1 เราก็มาร์กไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ 2 3 4 5 แล้วก็ V เราจะถักแบบนี้ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ รวมชุดแรกตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้แถวที่ 7 เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปแถวที่ 8 นะคะ เราก็จะถัก 2x ลงไปก่อนเลยนะคะ ให้เพื่อนๆมาร์กหลักแรกไว้ หลังจากนั้นถักอีก 1x ค่ะ หลังจากนั้นถัก V ค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก 6x แล้วก็ V นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ V แบบนี้นะคะ เราจะถัก 6x แล้วก็ V นะคะ 5 ชุด แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ใน 4 หลักสุดท้ายนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถัก 6x แล้วก็ V นะคะ ได้ทั้งหมดครบ 5 ชุดแล้วนะคะ เราก็จะเหลือ 4 หลักสุดท้าย รวมกับ 2 x แรกนะคะ ก็จะเป็น 6 พอดีนะคะ เราก็จะถัก x ลงไปค่ะ 4x นะคะ นี่นะคะ งานมันก็จะดูเป็นวงกลมมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เป็นเหลี่ยมนะคะ ประมาณนี้เลย ต่อไปแถวที่ 9 ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยว KJ จะขึ้นตารางไว้ให้นะคะ ว่าใน1แถวถักอะไรยังไงบ้างนะคะ KJ จะถักทั้งหมดนะคะ 16 แถว แล้วเดี๋ยว KJ จะขึ้นไว้ให้ทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วก็เวอร์ชันภาษาไทยนะคะ ว่าในแต่ละแถวถักอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆจะได้ถักตามกันได้นะคะ เพราะว่าถ้า KJ สอนทั้งหมด 16 แถว คลิปมันก็จะยาวไปนะคะ วิดีโอมันก็จะยาวไป ก็เดี๋ยว KJ จะขึ้นรูปภาพไว้ให้นะคะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ เพื่อนๆจะได้ตามกันง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราได้ครบ 16 แถวแล้วนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ถักครบ 16 แถวแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนตัวไหมสีชมพูนี่นะคะ KJ ใช้แทนตัวกั้นลายนะคะ เพราะว่าจะถักงานได้เร็วขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย ส่วนขนาดของฐานนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้ว นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเซนติเมตรก็จะอยู่ที่ประมาณ 18 เซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะ แถวที่ 17 ถึงแถวที่ 22 เราจะถักเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือถัก X วนรอบเลย นะคะ โดยการอันนี้ KJ จะใช้ไหมกั้นเอานะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราจะถัก X วนรอบเลยนะคะ ตั้งแต่แถวที่ 17 ถึงแถวที่ 22 นะคะ ถัก X วนรอบชิ้นงานเลยนะคะ จนได้ครบ 22 แถว แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่เราถักมาจนถึงแถวที่ 22 แล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย นะคะ ต่อไปเราจะมาถักตัวของกระเป๋ากัน นะคะ เราจะเริ่มแถวใหม่ เราจะนับ 1 ใหม่ นะคะ เริ่มต้น ก็คืออันนี้นะคะ ให้เราถักโซ่ขึ้นไป 7 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาร์กตรงโซ่ที่ 2 ไว้นะคะ 1 2 แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ เว้น 3 หลัก นะคะ เราจะถัก F ก็คือเว้น 1 2 3 เราจะถัก F ลงในหลักที่ 4 แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เราจะถักโซ่ขึ้นไป 5 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 หลังจากนั้น เราจะเว้น 3 หลัก 1 2 3 ถัก F ลงในหลักที่ 4 แบบนี้นะคะ ถักโซ่ 5 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 เว้น 3 หลัก 1 2 3 ถัก F ลงในหลักที่ 4 นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนรอบนะคะ มาจนถึงนี่นะคะ 3 หลักสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราถักวนรอบแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ จากนั้นนะคะชุดสุดท้ายมันก็จะเหลือ3หลักพอดีเลยนะคะ1 2 3ตรงนี้นะคะให้เราถักโซ่2ค่ะ แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงในโซ่ที่2ที่เราได้มาร์กไว้นะคะตรงนี้ เอามาร์กออก แล้วเราจะถัก F นะคะ1 2เราจะถัก F ตรงนี้นะคะ นี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ แถวที่1เสร็จแล้วประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปแถวที่2นะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไป7โซ่ค่ะ2 3 4 5 6 7แบบนี้นะคะแล้วก็ มาร์ค โซ่ที่2ไว้เหมือนเดิมนะคะใครจะไม่มาร์คก็ได้นะคะถ้าจำได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไป ในโซ่ที่3ตรงนี้มันจะมี5โซ่ใช่ไหมคะเราจะเอาโซ่ที่3เพราะว่ามันจะเป็นโซ่ระหว่างกลางนะคะ แบบนี้ นะคะ ต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะถักโซ่ขึ้นไป5โซ่1 2 3 4 5หลังจากนั้นถัก F นะคะลงในโซ่ที่3ตรงกลางตรงนี้ ถักโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ถัก F ค่ะ ลงในโซ่ที่3ตรงกลาง แบบนี้ เราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะเมื่อเรามาถึงชุดสุดท้ายตรงนี้ทุกครั้งเลยนะคะที่เรามาถึงชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะให้เราถักโซ่2แบบนี้นะคะหลังจากนั้นถัก F นะคะลงไป ตรงโซ่ที่2ที่เราได้มาร์กไว้ในตอนแรกที่เราเริ่มต้นนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่2ต่อไปแถวที่3ถึงแถวที่9เราจะถักแพทเทิร์นเดิม เหมือนแถวที่2เลยนะคะถ้าใครอยากได้สูงกว่านั้นก็ให้ถักเพิ่มขึ้นไปเป็น10 11 12แถวประมาณนี้นะคะแต่ของ KJ จะถักประมาณ9แถวนะคะและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ถักครบ9แถวแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็สามารถถักแถวเพิ่มขึ้นไปนะคะ เป็น 10 11 12 แถวประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ความสูงนะคะจะอยู่ที่ประมาณ นี่นะคะจากตรงฐานตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วครึ่ง ประมาณนี้นะคะ ต่อไปแถวที่ 10 ตรงนี้นะคะ เราจะ ถัก โซ่1แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะ ลงไป ตรงนี้นะคะ 2x 1 แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆมาร์ก ตรง x แรกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่านี้จะเป็นหลักแรกนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นถักอีก 1x นะคะ ลงไป ก็จะได้ 2x แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถัก 4x นะคะ ลงในช่องตรงนี้ 1 2 3 4 นี่นะคะ เราจะถัก 4x นะคะ ลงในทุกๆช่องเลยนะคะ พอมาช่องถัดไปเราก็ถัก 4x นะคะ 1 2 3 4 นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะถักวนรอบเลยนะคะ ก็คือถัก 4x ลงในช่องแบบนี้นะคะ ในทุกๆช่องเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึง ตรงช่องสุดท้ายนะคะ ที่เราได้เริ่มต้นไว้ เราได้เริ่มต้นไว้ 2x ใช่ไหมคะ ในช่องนี้ เราก็จะถักอีก 2x นะคะ ลงไปในช่องนี้ 1 2 มันก็จะได้ 4x พอดีนะคะ ในช่องตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักสีเลื่อนห่วงค่ะ นี่นะคะ แถวที่ 10 เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปแถวที่ 11 นะคะ เราจะถักโซ่ 1 หลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในหลักเดิมนะคะ ที่เราถักซีเลื่อนห่วงนะคะ หลังจากนั้น เราจะถัก x วนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แบบนี้ถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถัก X วนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราถัก X วนรอบชิ้นงานแล้วนะคะ มาจนถึงหลักสุดท้ายให้เราถักซีเลื่อนห่วงนะคะ กับหลักแรก แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาแบ่งกึ่งกลางของกระเป๋านะคะ เพื่อที่จะถักเป็นตัวหูหิ้วนะคะ อันนี้เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ แบ่งกึ่งกลางออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นใช้นิ้วสอดแบบนี้ อันนี้นะคะ KJ จะยึดเป็นช่องนะคะ ช่องแบบนี้เลยนะคะ 1 2 3 นี่นะคะ KJ จะยึดช่องที่ 3 ตรงนี้นะคะ นี่ 2 ฝั่งนะคะ ช่องที่ 3 แล้วเราก็มาร์คไว้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ ให้ได้ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ 1 2 3 แบบนี้นะคะ ช่องที่ 3 นะคะ หลักแรก นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็หลักแรกเหมือนกันนะคะ ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ ต่อไปแถวที่ 12 นะคะ เราก็จะถักโซ่ 1 หลังจากนั้นถัก X ลงไปในหลักเดิมนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆใช้ mark นะคะ mark ตรงนี้ไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X ไปจนถึงจุดที่เราได้ mark ไว้นะคะ ไปจนถึงหลักที่เราได้ mark ไว้นี่นะคะ พอเรามาถึงนี่นะคะ 2 หลักนี่นะคะ นี่หลักที่ mark ไว้ แล้วก็หลักใกล้กับหลักที่ mark นะคะ ให้เราถัก A ค่ะ ถักแบบนี้นะคะ เกี่ยวดึงขึ้นมา 1 หลังจากนั้นเกี่ยวดึงขึ้นมา 2 แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นลอดผ่านทั้งหมด ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ของ KJ จะถักอยู่ทั้งหมด 50 โซ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักโซ่นะคะ ขึ้นมาตามจำนวนความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ก่อนหน้านี้ KJ บอกว่าของ KJ ถักไป 50 โซ่ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยมันสั้นไปหน่อยนึง KJ ก็เลยเพิ่มอีก 5 โซ่นะคะ เป็น 55 โซ่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอยากได้สั้นยาวประมาณไหนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะคะ พยายามดูอย่าให้สายมันพลิกนะคะ นี่นะคะ ให้ด้านมันถูกต้องนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เรา ถัก A นะคะ ก็คือแทงเข้าไปตรงหลักที่เรามาร์กไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาร์กออก แบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมมา1ครั้ง แล้วก็แทงลงไปในหลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมา จะได้3เส้นลอดผ่านทั้งหมดค่ะ แบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะ ลงไปในทุกๆหลักแบบนี้นะคะ นี่ มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พอมาถึงฝั่งนี้เราก็จะถัก A ตรงนี้นะคะ ตรง2หลักตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนความยาว ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถักวนรอบเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่ถักวนรอบแล้วนะคะ 2ฝั่งออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นแถวถัดไป นะคะ แถวที่ 13 เราจะถักโซ่1 ถัก X ลงไปในหลักเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็มาร์กไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราก็ถัก X นะคะ ไปจนถึง ตัวสายกระเป๋าเลยนะคะ ตัวหูจับนะคะ นี่นะคะ พอเราถักมาจนถึง ตรงนี้นะคะ ให้เราพลิกสาย นะคะ แล้วดูด้านหลัง มันจะเป็นเหมือนกระดูกงูค่ะ ให้เราถักด้านหลังนะคะ ให้เราแทงเข้าไปด้านหลัง ชิ้นงาน แบบนี้ นี่นะคะ นี่ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนมาจนถึงฝั่งนี้ พอมาถึงฝั่งนี้เราก็ถัก X ธรรมดาเลยนะคะ มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถักเหมือนฝั่งนี้ เราจะถักวนรอบเลยนะคะ มาจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วก็แถวสุดท้ายนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มแถว ให้ตัวหูจับนี่หนาขึ้นก็สามารถเพิ่มไปได้อีกนะคะ 2-3 แถวก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ KJ ชอบสายเล็กๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดไหม นะคะ แล้วเราก็จะเก็บชิ้นงาน นี่นะคะ โดยการเราจะแทงเข็มเข้าไปแบบนี้ ดึงไหมเข้ามา แบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บไหมด้านในตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะ นี้เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ KJ ไปเย็บซับในใส่ซับในมานะคะ ตัวซับในนะคะ ตัวฐานวงกลมนะคะ KJ จะตัดอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงนี่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ สามารถวัดขึ้นไปได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น2สีแบบนี้เลยนะคะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว KJ จะกลับมาตอบให้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ